วันนี้ทำแกงฟักข้าวใส่ปลาย่าง แกงมะข้าวใส่ปลาแห้งนะเจ้า แกงแบบบ้านๆ ซดน้ำร้อนๆ ลำขนาดเจ้า สวัสดีเจ้า พบกันเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้านอมพาเข้าครัวทำแกงฟักข้าวใส่ปลาแห้ง ก็มีหมากข้าวฟักข้าวนะเจ้า อันนี้ป้ายังบ่ได้ปอกเตื้อนะเจ้า แล้วก็ปลาแห้งปลาย่างหนึ่งตัวนะเจ้า ผักก็มีใบชะพลูนะเจ้า ผักคูนกบ้านเฮาเนาะ แล้วก็ผักละผักชะอมนะเจ้า ผักละนี่บ่ค่อยงามแต่ใดนะเจ้า เก็บมาตั้งแต่เจ้าแล้วนะเจ้า มันก็เหี่ยว แต่ก็ใช้ได้อยู่นะเจ้า แกงมะข้าวฟักข้าวแกงแบบบ้านๆเฮาเนาะ เดี๋ยวป้าจะปอกฟักข้าวก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาปลาแห้งนะเจ้า เอาปลาแห้งไปแจ่ แจ่น้ำนะเจ้า แจ่น้ำให้นุ่มเพื่อสะดวกในการแกะนะเจ้า บางบ้านก็เอาไปต้มเลยนะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านนะเจ้า ปอกมาเข้าแล้วก็ตำพริกแกงกันเนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ชามแล้วก็เอาปลาแห้งไปแช่ไว้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาแกะเอาเฉพาะเนื้อปลานะเจ้า ตำพริกแกงก่อนเนาะ จะไข่ซอยจะใส่ลงไป พริกความเผ็ดตามชอบนะเจ้า ป้าก็ใส่ประมาณนี้นะเจ้า เอาเผ็ดหน่อยหนึ่ง กระเทียม หอมแดงใส่ไปเลยเนาะ ตำมาโละโซะซะ ตำพอหยาบๆก็พอละเจ้า แล้วก็ปลาห้าปลาร่านะเจ้า ใส่ลงไปตำกับพริกนี่เลยนะเจ้า อันนี้ป้าใส่เป็นปลาร่าสับละเอียดนะเจ้า แกะปลาแห้งก่อนนะเจ้า แยกเอาก้างออก เอาเฉพาะเนื้อปลาเจ้า หมากข้าวป้าได้ปอกแล้วก็หั่นไว้แล้วนะเจ้า ไปลงมือแกงกันเลยนะเจ้า จุดไฟตั้งหม้อนะเจ้า ใส่น้ำสะอาดลงไป เดี๋ยวป้าจะเอาปลาแห้งลงไปต้มก่อนนะเจ้า ต้มจนสุกเปื่อยดีเลยนะเจ้า แล้วค่อยมาใส่พริกแกงแล้วก็ใส่หมากข้าวเนาะ หมากข้าวฟักข้าวนอกจากจะเอามาแกงใส่ปลาแห้งแล้วก็ อ่า ยังเอาไปทำลวกนะเจ้า ลวกกับน้ำพริกนี่ลำขนาดนะเจ้า ปลาแห้งปลาย่างก็สุกหนุ่มดีแล้วนะเจ้า พริกแกงที่โคกที่ตำตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ ตักน้ำมาล้างครก น้ำล้างครกก็ใส่ลงไป แล้วก็เอามะข้าวลงไปเลยนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสเนาะ อ่ะ ใส่ไปหมดเลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงนัว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลา ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็จะปรุงประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวชิมพอนะเจ้า จืดจางจะได้เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังเนาะ ชิมก่อนเนาะ โอ้ ลำเจ้า รสชาติพอดีแล้ว ตั้งไฟแหมสักกำนะเจ้า รอหมากข้าวสุก แล้วก็ใส่ผัก เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวก่อนเน่อ ใจ๋เย็นๆ เจ้า จะกิ๋นของอร่อยของลำต้องใจ๋เย็นๆ นะเจ้า <laughs> ป๋าเปื่อยนิ่มดีแล้ว แล้วก็หมากข้าวสุกแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเจ้า ใส่ผักลงไปเลย ใบชะพู ผักคูนก ผักละ ผักชะอม ใส่ผักลงไปหอมไปสามบ้านแปดบ้านปู้นนะเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า แกงหมากข้าวใส่ปลาแห้ง กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามารับชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า ปะกั๋นใหม่ในครั้งต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า